สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วจะพาทุกๆคนมาดูความมีสีสันของไม้ประดับชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพุธเนาะ เรากำลังดูต้นโกสนจ้า ต้นโกสนมีหลากหลายแบบเนาะ แตกต่างกันที่ลักษณะใบแล้วก็สีสันของเขา ต้นนี้ป้าแป๋วว่ามีสีสันมากๆเลย ป้าแป๋วก็เลยอยากให้ทุกๆคนได้ดูกันจ้ะ ในหนึ่งช่อในหนึ่งใบเนี่ย ในหนึ่งกิ่งเนี่ย มีความเล่นสีแบบว่าเล่นสีจนแบบสะใจเลย ทั้งเหลืองทั้งเขียว ทั้งชมพู ทั้งแดง ทั้งน้ำตาล เยอะไปหมดเลยจ้ะนี่ ในช่อหนึ่งมีสีครบหมดเลย สวยงามมาก โกสนนี่เป็นหนึ่งในไม้มงคลของคนเกิดวันพุธนะจ๊ะ คนเกิดวันพุธปลูกไว้ก็จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เจริญรุ่งเรือง เป็นไม้มงคลประจำของคนเกิดวันพุธ ปลูกได้ทั้งพุธกลางวันและกลางคืน เป็นไม้ที่ชอบแดด ชอบอยู่กลางแจ้ง ยิ่งแดดยิ่งงาม นี่จ้ะ กิ่งเขาเนี่ยนิดเดียว กิ่งเขาน้อยๆนึง แต่ว่าเขาก็เอาไปชำได้ เวลาที่ป้าแป๋วแต่งกิ่งอะเนาะ ป้าแป๋วก็จะเอาไปเสียบไว้ในถุงดำ เขาก็ติด ติดแล้วเราก็ไปปลูกอีกทีนึง เลี้ยงง่ายจ้ะ เป็นพืชที่ทนแดด ทนฝน ทนโรค ทนลม ทนร้อน ทนหนาว มีความอดทนสูงจริงๆ แถมยังสร้างสีสันให้บ้านเรือนได้ด้วย ปลูกประดับนี่ป้าแป๋วก็ปลูกเป็นรั้วเป็นแนวไป แต่ว่าต้นนี่พอดี ช่วงหลังๆนี่จ่งไว้ จ่งไว้ให้เขาสูง แต่ก่อนนี่ป้าแป๋วก็จะตัดแต่งกดไว้ให้มันเป็นพุ่มประมาณอยู่สักเคียงเอวเคียงอกเนี่ยเนาะ เวลานั้นเขาก็จะเป็นทรงพุ่ม ทีนี้เองก็จ่งกิ่งเอาไว้ จ่งกิ่งเอาไว้จะไปขยายพันธุ์ จ่งกิ่งเอาไว้ไปปักชำนี่แหละจ้ะ ยังไม่ถึงเวลาตัด ป้าแป๋วก็เลยรีบมาถ่ายให้ทุกๆคนได้ดูก่อน ถึงความเล่นสีของเขาเนาะ เขามีเสน่ห์มากเลยน่ะ เขาไม่ต้องดูแลอะไรยากเลยเด้ ป้าแป๋วก็ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ป้าแป๋วก็ปลูกแล้วให้เขาอยู่ในสายตานี่แหละจ้ะ แต่ว่าไม่เคยได้มาแบบ ไม่ได้ใส่ใจอะไรเป็นพิเศษเลย เขาสามารถปรับตัวแล้วก็อยู่ได้ ไม่ว่าจะแดด ไม่ว่าจะร้อน ไม่ว่าจะฝน ไม่ว่าจะหนาว เขาก็สู้มาได้เลยจ้ะนี่ สู้มาได้ แต่ช่วงฤดูนี่เขามีสีสันมาก ฤดูแล้งๆร้อนๆเนี่ย มองไปทางไหนก็เหี่ยวก็เฉา แต่พอมามองมาโกสนเนี่ยจ้ะ มองมาโกสนนี่สดชื่นหัวใจได้อยู่ ยังมีความสดใสเบิกบานได้อยู่ มีความเล่นสีรอเราให้เราหันมามอง มีความสดใสมากเลยจ้ะ เนี่ย โกสนเนี่ยเขาต่างกันหลายแบบหลายใบเนาะ แต่ก่อนป้าแป๋วมีเยอะมากเลย มีเยอะมาก มีหลายแบบมาก ที่นี่ก็บางที่ก็ให้เขาบ้างอะไรบ้างก็ดับศูนย์ อันนี้คือต้นประมาณ2 เมตรป้าแป๋วปลูกไว้ตั้งแต่ปี น่าจะเกือบเข้า20 ปีแล้วจ้ะต้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเลยอะนะ เหมือนอย่างที่ป้าแป๋วให้หลานป้าแป๋วไปน่ะ อันนั้นน่ะเขาไม่ตัดเลยเนี่ย สามารถเป็นต้นใหญ่ได้เลย เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งได้เลย สูงท่วมหัว สูงกว่าต้นไหนหนาอีก อันนี้ให้ดูอีกต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งต้นนี้จะอยู่ในร่มพออยู่ในร่มละสีเขาก็ไม่ค่อยเล่นเนาะ ไม่ค่อยเล่นสีเท่าไหร่ต้นนี้ลักษณะใบก็แตกต่างจากต้นเมื่อกี้เนาะ อันนี้ใบเขาจะยาวๆพลิ้วๆเป็นริ้วๆไปนี่ อันนี้เล่นประมาณ2-3 สี แต่ก็ดูสวยงามดีจ้ะ มีสีสันไปอีกแบบ เขาจะมีดอกด้วยนะ โกสนนะถ้าเกิดกิ่งเขาแก่ใบเขาแก่น่ะเขาจะมีช่อแล้วก็ออกดอก มาเป็นผู้ๆก็สวยดีเหมือนกัน อันนี้อยู่ในร่มใต้ต้นจำปา เป็นดงของต้นชะพูป้าแป๋วจะพามาดูอีกแบบหนึ่งนี่ อันนี้ใบลายลายสีเหลืองๆนี่จ้ะ แล้วป้าแป๋วก็จะเล่าให้ฟังว่าเนี่ย อันเนี้ยคือต้นโกสนชนิดหนึ่งที่มีใบลักษณะแบบนี้เนาะเป็นสีเหลืองอลาม อันนี้ต้นนี้ป้าแป๋วแต่งทรงพุ่มไว้สูงประมาณเคียงอก เนี่ยจ้ะ อันนี้คืออยู่ร่มก็ไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่ แต่พอแบบโดนแดดหมายถึงว่าต้นที่โดนแดดหน่อยอะไรหน่อยเนี่ย สีเขาจะเหลืองชัดจ้ะ สีเขาจะเหลืองจะเขียวไม่ค่อยเยอะ สีจะเหลืองชัดเจน ทีนี้ป้าแป๋วจะเล่าให้ฟังว่าสมัยแต่ก่อนน่ะ คนเฒ่าน่ะ แกเข้าใจผิดเด้แกเข้าใจว่าต้นเนี่ยเขาเรียกต้นใบเงินใบทองเขาเรียกต้นใบทอง สมัยแต่ก่อนเวลาเก็บไปทำพิธีมงคลหรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ย เวลาเขาหาใบเงินใบทองกันเนี่ย มาละเดต้นนี่ป้าแป๋วก็เลย แต่ก่อนป้าแป๋วก็ไม่รู้เนาะป้าแป๋วก็เห็นเป็นสีทองก็คือจะใช่นั่นแหละว่ะ ทีนี้ก็เลยพอมามีความรู้พอมาอยู่ในวงการที่ว่าเรารักต้นไม้เราปลูกต้นไม้มาเงี้ยเนาะเราก็เลยเพิ่งมารู้ว่า โอ้ยต้นนี้ไม่ใช่ต้นเงินต้นทองดอกจ้า ไม่ใช่ต้นใบทองดอกจ้า แค่ลักษณะเขาคล้ายคลึงเขาสวยงามเขาเหลืองอลามประดุจดังทองคำเฉยๆแต่ต้นเนี่ยเขาชื่อต้นโกสนจ้านี่ เป็นต้นโกสนใบอีกแบบหนึ่งเป็นใบที่ว่าคล้ายคลึงกันเนาะป้าแป๋วก็เลยบอกคนเฒ่าคนแก่ไป คนเฒ่าคนแก่ก็เลยว่าโอ้ยเข้าใจผิดมาตั้งนานว่ะ แต่ไม่เป็นไรดอกเข้าใจผิดก็ ขอให้รักต้นไม้ก็เป็นใช่ได้แหละ ไม่ใช่พอเข้าใจผิดปุ๊บไปตัดทิ้ง <laughs> ไม่ใช่ เก็บเอาไว้ก่อนจ้า เอาไว้ใช้ประโยชน์ นี่ก็ปลูกเป็นไม้ประดับได้สวยงามมากเลย เวลาแล้งๆน่ะเขาร้อนกันเก้นก็แล้งเนาะ ไปทางไหนก็เหี่ยวเหี่ยวเนี่ยต้นโกสนเนี่ยจ้ะเขาทนดีจังเลย เขาทนอยู่คู่กันกับเราไป ป้าแป๋วก็ปลูกไว้นานมากเลย แล้วก็อยู่กันมา ต้นนี้ไม่ค่อยโดนแดด ปกติแดดไม่ค่อยลง ต้นนี้จะได้ร่มทั้งต้นขนุน ได้ร่มทั้งต้นจำปา ก็เลยสีสันกระด่อนกระด่าง ไม่ค่อยเหลืองอร่ามเหมือนต้นที่โดนแดดนี่ ต้นเนี่ยโดนแดดเต็มๆ เขาก็จะเหลืองสวยเลยจ้ะ ป้าแป๋วนำส่งความสุข ป้าแป๋วนำส่งสีสัน แล้วก็ป้าแป๋วนำส่งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะ บางคนทำแต่งานไม่ได้ออกไปไหนเนี่ยจ้ะ เปิดหน้าจอมาเลย ดูช่องป้าแป๋วคนบ้านสวน อย่างน้อยก็ได้เห็นต้นไม้หลากหลาย มองไปแล้วก็สดชื่นหัวใจ มองไปแล้วก็อิ่มเอม เรียกรอยยิ้มเล็กๆน้อยๆจากทุกๆคนได้ป้าแป๋วก็ดีใจ ป้าแป๋วขอขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ป้าแป๋วนะจ๊ะ ป้าแป๋วยังมีต้นไม้อีกมากมายในบ้านป้าแป๋วนี่ ป้าแป๋วก็จะนำมาเล่าให้ทุกๆคนฟังเนาะนำมาพาให้ทุกๆคนได้ดูกัน ติดตามชมกันทุกๆคลิปนะจ๊ะ ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนมีความสุขนะ ทุกๆคนมีรอยยิ้มมีความสุขมีความสดใสนะจ๊ะ ป้าแป๋วหวังใจว่าเราจะพบกันทุกๆคลิปเนาะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ป้าแป๋วต้องขอตัวไปก่อน เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้าทุกๆคน ติดตามกันคลิปหน้านะ